ใช่ลรอบอเออกดเองสบายดีพี่น้องสบายดีพี่สิสู่กูทุกคนนี่มันอนใ้ยามาแล้วพี่น้องจริเป็นยาบำรุงบำรุงให้ซัดเนาะชีดในงัวนี่พี่น้องเพราะมันออกลูกใหม่เนาะเนาะเพราะว่ามันจ่อยลายเออมันชีดบำรุงนะพี่น้องอย่างนั้นผมมีให้เพื่อน้ำนุ่มสีดได้ดีเนี่ยอันนี้ก็ยา ผสมผสมน้ำของง้กินเนาะบำรุงนำนำนุ่มง้อขั้วอะไรก็ช่วยจะเดินอาหารเนาะพี่น้องผสมให้กินตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นยาสักยาสักยังสื่อยังวะสื่อยังหอยยายังวะใบคาติใบโอคาตาดินแมงเนี่ยสักเลยสาวชีสีเนาะต่วง้อแมงง้อหนึ่งโตพี่น้อง บรเคยใส่จักเถื่อละยาตัวนี้ยาบำรุงยีหปกติใส่เต่พาโซซเป็นยังือเปลี่ยนยีหอมันบมีกะเอะตัวนี้ข้าาตัวนี้กเดะดีนอ่สแกบอกี้ฮะกบอกกมใหญ่แซกฮะแซกเขาเป็นงเออไตาเกาใส่นะ กินเวนตากรเดี๋ยวเขาซักยาแล้วจะไปตามหางวพี่น้อนงงวเสียตัวหนึ่งเอองวบเห็นแม่รู้ตัวมันออกบางยาเนี่ยแหละแม่รู้ซึ่งว่าง่วหัน,นหร่ายมซึ่งว่าง่าวงสว่งนี้ยุรา,าเป็นพญาศร้ายพี่น้อนงเลยเขาว่าเป็นพญาิไข่เดือดลำข่อก็เลยไปปองงัวมากองเสาเนี่ยเอามาไหล่แต่หาโตนึงเลือแต่เหเลือแม่รูกตัวหนึ่งเนงนะาะโบเห็นพี่น้อง ๋ยวเรื่องว่าสิไปตามหาตอนแดดใากยาแดดวออ,อมาเต็มกับยาไหมยาอันตรายนะอย่าให้ใกล้มือเด็กยาสำหรับตัดยาอันตร้ยถ้าจะซักใส่นีน้องพี่น้องทัวา์มันง่ายเจยบจึ๊บจึ๊บเลยกับอันนี้เลยไป ไอีพ่อม tamam, <t> ันไก่เกินเอาขึ้นในนอนิดนึงมันไก่เกินมางทีมันน้ำนมหมกคอยได้แมวโซวเนี่ยมันจ่อยได้เออมันบกินกินอยากอิ่มมันไดนสื่อยามาลูกมันซัก ลายเล่นไหวที่รามากเกมากแซ่บายเล่นหายหมกตินมากเบครันไม่ยืมีี่ร่ยียูตัยียูเ่ยียฮะยยไม่ยอมไม่อยากให้ซื้อดกัะโห้ซื้ออ้าใช่ดี นี่พี่มายิ้อยู่บนตู้เลยเอออันดีข้าวเดียวข้าวเดียวถูกดต่ยิยใช่ล่ะข้าซักสองับไหมอ่ะ เย้ๆๆอ๋อยังไงครับนี่ค่ะถูกป่ะนี่นะนี่นะ <cuk apa> <laughs> <cuk> <cuk>

มันเอ็นงให้มันมีแห่ให้มันให้นอนมันจังบ่เจาะบ่ตัวแรให้มันมีแห่ให้มันมีแห่บ่ต้องให้มันนอนดงบ่ยื้อ เห็นพอมาดิใส่ซองกัไเเนาะคนเนาะว่างอมันงง่อยู่ไนเามีสายดีเนาะสายเนี่ยสบายมนเสียบเ็ใส่เข็มเสียบจิบมันจะดิมันจะรุดเนาะเนาะสบายี๋ยวดนตี ผสมยาโตกินให้เป็นอีกเพื่อบำรุ่งน้ำนมน้ะพี่น้องก็ได้ก็ไดะเอ๊ะนี่คือยาบำรุงน้ำนมเน้องพี่น้องถ้าว่าผสมไปผสมใส่น้ำัาได้พี่น้องเลยแต่ว่าถ้าผสมใส่ใส่อาหารนั่นใส่น้ำน้ำัาได้พี่น้องก็คือคอย มัน,นมินบ่ะก็ว่าหนึ่งซอนโตะต่อน้ำหนึ่งแก้วเป็นฝุ่นฝุ่น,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 นข้าผปมมใส่ขี้เบียซะนี่จะงบมินบ่ะบอกมันจะกินเลยข้าใหอยกอกข้าให้กอกตามก่อน ให้ใส่น้ำนึ่งแก้วแล้วก็กอกปากนะเอาได้กอกเข้ามาผสมใส่อาหารเด้อพี่สีดาเยอะาอพี่น้องเข้ามได้เข้าม้ให้บายกินมันชุนไแผลขายยาเชื้อสิเอ็ดตัวนะจมใส่ขี้เบียดใส่ใส่น้ำมันดูดกินซักแน่นี่เนาะพี่สีดามิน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 หนึ่ง ดูดกินสบายอยเนอะอยู่พี่ัวอ๊ะัอันนี้คอยซักยาขาพญาไแต่เนาะสักเรียบร้อยเทปมัดนึ่เทียบครพ่อคอยากใบงัวหน่อยเออมันนังไะมนีก็มาซักยาพ่อสิบไปบายด้วยไหนคอยชื่อกล่องไปหนัอันขึ้นงหน่อยนาพี่นอ งออนอยซื้อมันยังไงล่ะซือ้อมันดอกไม้แม่มันซื้อซื้อน้ำผึ้ง <c ười> บักดอกไม้เหวะเออดอกไม้น้ำผึ้งเนี่ยด็กโตทีซื้อแล้วกินได้เพื่ <c ười> อเนะพี่น้องกับต้นข้าวโพดเดี๋ยวขอเสียออกไปหาง้อกับพี่น้องเลยไปหาง้อกัน งเห็นแม่แมู่กคูหนึ่งเนาะบเห็นน้องสีออกไปตามหาเซกัซดถามมาง,า,งมมาในคอาะนาะพี่น้องไอเสื่งซองสี่หาโตขยัมากของสาวนี่พราว่าเสียมาค้างคนไหวแล้วแต่โเห็นนาองพี่น้องโ่เห็น,นแม่ดูคูหนึ่งเนาะนีช่องไอหน้องไมแบบดำมะกับมานมก็ไดา8แปดเก้าเดือนเนาะ ใหญ่ใหญ่สำคัญมอนกับมอนอีกแล้วพี่น้องเลยใหญ่สำคัญกับอ้ายเลยดุแม่แดงตัวนี้เนาะนี่ก็ลูกแม่แดงตัวนี้เป็นเอื้อยมูอเอื้อยโกกเนาะนี่มันก็ได้ลูกตัวนึงนะพี่น้องงวดอีเมย์เอาหายเนาะงวดตัวนี้หายมาเถาะแม่มาถ่องถ่องถ่องตัวนี้แหละเขามาเลี้ยงมาได้สามปีสามปีไปเกือบสี่ปีเนาะอะไรดุหนึ่งตัว ตัวที่หนึ่งตัวแม่ไดรูกเนี1ต,ตัวที่สองเป็นตัวเถิกนะตัวที่สมก็เป็นตัวเถิกเนาะนี่นกนนี้กินนมอยู่กัเพื่นพี่พนะี่น้องนีมอนี่ยในค้างมอนี่บุดกปล่อยเนาะลูกบักำแต่กูลนี้มีสองสี่ตัวได้ ะกูลชุมเลยหาโตทีงวงไอยเลี้ยงเองเนาะอีเมลหายนน่ะส่วนที่เรือนี่ยมันชื้อมาเนาะนี่กระสือมานี่กระสือมาแต่กะกับงวงอยู่ข้าอนกระสือมาเนาะงวงอยู่เพื่อนตัวออกลูกแต่กะทีโต้เห็นแม่ลูกคู่หนึ่งนี่กะสือมาพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปตามหาก่อนพี่น้องเลยสิพออยู่บนเนาะกลับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเพื่องกับสิบเบิร์ดล่ะ เนี่ยเปิดน้ำเปิดต้นโอ้น้ำเบิดได้เปิดน้ำเนีครั้งกินเพื่อแล้วเบิดหนิงกระชีปค,คนคนอยู่หน้าเนานะพี่น้องอยู่หน้าบาซูกันแหละเพราะว่ามีเพื่อแนะวฮัลายเติบอยู่ประมาณสองสามสี่ตัวไทยเนี่ยในกระชีต้านหยามห้เพิ่นกินน้ำเนาะจะอีก เ่กี่วันกัีตะเกียวเขาแล้วพี่น้องอีกอาทิตย์จองาทิตย์เกตะเกียวเขาลอดเอาไปชีตะกินยาชเกียวเลยนาะหงเอาไปเจะไปตามหาหงก่อวหัวสพอรบอไม่รดนไมไม่รมาหามนะงจกบ้านกเดิมพี่น้องเอยหุ่นนองดีว่หงเขาอยูุ่น าแตกพูงนะมวะเจ๊กุว่าแตกคูงหรือว่ามันเจ็บขาหรือว่าเป็นยังไงปอโคตรนสองเบอลเดี๋ยวนี่ไปให่วะเดพี่จ้องอ ว่าจะสกินอีหยังได้ไหมจะมาคอยเอาว่าไปคางไหวนะพอเบิดแนวกินเนี่ยพี่น้องแหงแรง้ายน้ำก็บอึดมีอยู่บ่อหนามน่ะขั้วไอ้ง่วงโรลายกับคุณแก่ก็พาดก็กินเลยอ่ะมันคืเอาไปค้างไว้ กินเฟื่องหรือกินน้ำสะอาดกินผึ้สีแค่แน่น้องย่างปล่อยแห้งจ่อยปล่อยมิชีเลสเนี่ยมุ้งหัวหนาหัเฟื่อสิจิ่งน้ำก็ะอืดอีกบ่นจะนัะบ่นง่วนอนพูนอบ่นตีนผู้มาย่างเขาไมากินน้ำมากินอยู่ตีนบ้านน้ำสกินแล้วก็นคอยกิน nhàng với nọ như tín vụ mày mất thì được phải phải Con có thân tốt quá thử nó con hầm tắc chưa đến xong chưa nhà cái lớp bông nha chỉ đột lùi thân lại rồi đó u về đây u về đến thằng ngoại này để mình nhả Màu mèn, màu mèn đúng không các khói lái này thì đâu

ชุมนมนหัวหนะบางหน้าพันจินิปอยเนาะเนาะปล่ยอ,ยอ,ยอ,ยยอยทงขอ่อตาลล่เลยนะเนาะูงหัววฟง,งขวอยเนาะม,มาบิงนีู่งงนี้อยู่บอกินเคื่องอ,อยู่นี่เนาะ không nạm khắc khơi, không ngãm hết ngãm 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 Ừ, ngãm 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 นี่แม่ดุอ้ามจิตใจเตือนนะนี่เด็ดสีหนอนี่นี่ดุคนยังงองนี่อ้เด็ดสิได้พ่นเมื่อโอโห้พัเพ่นเมื่อดูบอเนาะเสือกกราหมานักมังนไกลเลยสี่นอเย้ยแต่มันจิตใจเหนื่อยจงบอก เมนูนเนี่ยเมนูพวกนี้นหะแต่ฟูงนะแต่ฟูงมาไปกพูิ่ยงนี่มีคนหนาหนานีเพราะาเขาเียงเป็ดเลียงไข่อ้วเป็นยังเลยเหมือนเกินตุ่ม ที่ายเป็นเมือม่อกบพี่น้องลองไรเป็นเมือม่อเมื่อเมื่อมู่นดูเป็นนมมัน เพิ i. I ่ม <se as Lock roadmap> ่หายจับเล้วใ่น้องวากบบริสุเลช่ไม่ดูหวงดุมัน่จงากาะะคนยิงไล่เมื่อชักยาหาเนาะดุมันเลยเพราะว่าเต้นองว่าเดือนสองเดือนเลยแหละตอนนี้ซกยาเนาะ อะไรเ่็นเมื่อกันตอนนี้คือไข่เยื่อเมือกอ่น้องพี่เนาะเพราะว่าไล่กราบจะไล่กับปลเมื่อกอ่ะน้องพี่น้องเพราะว่ามันบ่มี่ผูกมันเนาะมันกับปลจักเมื่อกอ่ะพี่เนาะปลาจับเมือหนะเมือกได้หละแต่คิงมันจับเอาคนอีกเนาะตอนนี้กับเรเอาเสีอเอายังมาเดี๋ยว ราะว่ามันจับยากแน่พี่น้องมันไม่เข่าแก็งเนาะหาวิธีเนี่ยมื่อหนทหาวิธีมาเนาะละเอียดยังไงก็แม่ลูกกะเห็นมันกะดีใจเลยพี่น้องเนาะกะแนบมาหมตายหมเป็นยังกะโอเคแหละเพราะว่าปกติมันก็อยู่หนีตลอดเนาะมวนมันอยู่นะพี่น้องยางแดงเข้ามาหาก็เป็นเห็นอยู่หนีแนะ เราอีกสิบปีคือป็นเพื่อนชีวิตนู้พี่น้องเนาะแต่ถ้าฝากกดไล์กดติดตามเพื่อปิ่งกำลังใจนะเด้อพี่น้องเนาะต่อกันอีกพี่น้าุปนะสบายดี